องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม มุ่งพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน โดยปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และการเปลี่ยนแปลงของสังคม โดยมีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และใช้สื่อเทคโนโลยี นวัตกรรมด้านการบริหาร เพื่อให้นักเรียนพัฒนาทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ ด้านการพัฒนาครูและกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้ของครูผ่านการพัฒนาวิชาชีพ โดยใช้รูปแบบการนิเทศภายใน พี พี โอ อี อาร์ อี ของโรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning แบบมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการจัด พี แอล ซี ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อนำเสนอและแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่ดี สร้างสรรค์นวัตกรรมด้านการสอนที่ตอบโจทย์นักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด องค์ประกอบที่ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษา โดยยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการงบประมาณอย่างโปร่งใส ส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ พัฒนาอาคารสถานที่ให้สะอาด ปลอดภัย จัดกิจกรรมพัฒนานักเรียนเช่น
สองใช้ dropper หยดสีผสมอาหารลงในโหล
ค่ายวิชาการค่ายคุณธรรม การเรียนรู้นอกห้องเรียน กิจกรรมวันสำคัญ และโครงการ Zero Dropout เพื่อลดอัตราการออกกลางคัน องค์ประกอบที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม ได้ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์ในการบริหารสถานศึกษาที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ และกลยุทธ์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงสู่การปฏิบัติด้วยการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และแผนปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นวัตกรรมในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการสู่โรงเรียนคุณภาพของโรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม ที่ใช้กระบวนการบริหารงานคุณภาพ เอส พี ดี ซี เอ และมีนวัตกรรมในการบริหารที่ผู้บริหารสถานศึกษาได้พัฒนาขึ้น คือรูปแบบการนิเทศภายใน พี พี โอ อี อาร์ อี ของโรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning แบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีการพัฒนาตนเองและสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี องค์ประกอบที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายผู้ปกครอง มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู กับองค์กรต่างๆ เพื่อพัฒนาการศึกษา และส่งเสริมให้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชน องค์ประกอบที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำความรู้ประสบการณ์มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษา มาถ่ายทอดและส่งเสริมพัฒนาสมรรถนะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนางาน พัฒนาวิชาชีพตามหลักการครองตน ครองคน ครองงานโดยได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดทำแบบบันทึกข้อตกลงพัฒนางาน พี เอ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ต่อผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ สอง พัฒนาตนเองในการเข้ารับการอบรม ประชุมศึกษาดูงาน ร่วมกับหน่วยงานต้นสังกัดและเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง สาม ร่วมเป็นคณะกรรมการและคณะทำงานในระดับต่างๆ ตั้งแต่ระดับโรงเรียน อำเภอ จังหวัด และระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน